ฝรั่งกู้เงินไปเที่ยวเมืองไทยมีอยู่จริงนะ อยากอวดโอ้เนาะอยากสนุกมีความสุขแล้วเขามาผ่อนจ่ายเพราะภาระใช้จ่ายที่นี่แพง อันเนี้ยมีคำถามมาเพราะว่าสาวแต่งงานกับฝรั่งมาอยู่ต่างแดนแล้วฝรั่งบอกว่าฉันเป็นหนี้กู้เงินไปหาเธอ เที่ยวกับเธอเนาะจำนวนเท่านี้แล้วก็ใช้หนี้ให้กับเธอเธอแต่งงานกับฉันมาแล้ว ก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบตอนนี้เธอเรียนไปก่อนตั้งใจเรียนเสร็จทำงานแล้วค่อยช่วยฉัน ไม่ผิดนะสาวเคสนี้มีอยู่จริง คุณได้จากเขา ในสิ่งที่เขา ให้คุณคุณถึงได้เต็มใจแต่งงานมากับเขาแล้วสิ่งที่คุณได้คุณคิดว่ามันเป็นเงินของเขาที่เก็บแต่วัยรุ่นรุ่นวัย30บวกรุ่นชอบเที่ยวคิดถึงสามีเยจ๋าเลยนะตอนสามีเยจ๋าไปเมืองไทยก็อายุ30รู้สึกว่าครั้งแรกที่เขาไปก่อนไม่ถึง30เนาะเจอเยจ๋าใน30หน่อยๆนะคะเงินเขาไม่ได้มีมากมายเนาะเพราะว่าวัยรุ่นอะคือทำแล้วเที่ยวแล้วรอบที่ไปเจอเยจ๋าเนี่ยเขาไป6เดือนได้เธอ6เดือน เขามีเงินเฉลี่ยเผื่อ6เดือนใช้แหละแล้วมาทำใหม่เนาะเขาหวังจะไปอยู่กับสาวอีกคนนึงแต่ทีนี้ท้ายๆไปเจอยาย3เดือนสุดท้ายนะ3เดือนสุดท้ายหลังจากสาวเขาปลีกตัวออกไปอันนี้ก็คือบุญวาสนาของเราที่ได้มาเจอเพราะวัยรุ่นน่ะเขาช่วง เขาเรียกว่าฉกรรจ์ทำงาน เนาะอยู่กับพ่อกับแม่ก็คือช่วยใช้จ่ายเล็กน้อยแล้วก็เอาเงินเที่ยวสามียายจ๋าวัยรุ่นนี่ไปเที่ยวทุกประเทศเด้ เขามีรูปให้ดูเลย ไปเป็นเดือน2เดือนตามกลุ่มกรุ๊ปของฝรั่งไปเป็นทีมนะและย้อนอีกข้อหนึ่งเพื่อนของยายจ๋า อีกคนหนึ่งมาถัดจากยายจ๋าปีหนึ่งอันนั้นเขาก็ ผัวกู้เงินนะคะ2 ล้านสร้างบ้านให้ ราคา2 ล้านเป๊ะเลยบ้านหลังนั้นแต่เงินใช้จ่ายหรือไปเที่ยวหรือค่าเดินทางก็เป็นเงินของเขาที่มีเงินเก็บ พอมาถึงยายโอ้โหเนี่ยสามีฉันเพราะสมัยก่อนไม่ได้บังคับเรียนอยู่ที่เราจะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ทำงานเลยแล้วทีนี้คนไทยรู้จักกันก็จากความสะอาดเนาะมันก็เป็นงานหาง่ายนะฮะยิ่งมีเพื่อนรู้จักก็ไปตามสเต็ปก็ทำงาน ยายโหฉันนึกว่าฉันได้ผัวรวย เพราะยายจ๋ามาไม่ได้เยอะเนาะ แต่เขามาได้บ้านหลังใหญ่ราคา2 ล้าน2 ล้านบาทนะสมัยก่อนจะใหญ่ขนาดไหนยายจ๋าเห็นก็ปลื้มปิติแหละนะโห ฉันแล้วเอาไงอะ นึกเสียใจอยู่นะนึกว่าได้ผัวรวยนะฮะมาอยู่ที่นี่1ผัวอพาร์ตเมนต์ เช่าบ้านอยู่เขาก็พูดตรงๆ2ซอง ซองเงินธนาคารมาเขาก็ยื่นให้เมียเขาตรงๆนะคะการดูแลใส่ใจดีก็ทำงานใช้หนี้ไปด้วยกันเนาะทุกคน2 ล้านก็ไม่นานสำหรับจ่ายที่นี่นะคะไม่นานและหลังจากนั้นเขาก็สร้างบ้านซื้อบ้าน ด้วยกันทั้งคู่นะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกัน2 คนจนอยู่ณปัจจุบัน20 กว่าปีแล้ว ชีวิตอ่ะบางทีสิ่งที่เจอเราอาจจะผิดหวังนิดๆแต่เราต้องมองภาพความเป็นจริงที่เขาดูแลเรานะหรือให้เรานะคะได้ โดยที่ชีวิตเราไม่เคยได้จากใครแค่นั้นแหละชีวิตทุกคนอย่าไปจ้องมองเพียงแค่ว่าเขาเป็นหนี้ฉันไม่อยากมาแบกรับภาระกับเขา ผู้ชายดีถ้าหาได้นะคะเขาพร้อมทุ่มให้กับเราเนาะแล้วยอมที่จะ support เป็นหนี้เพื่อเราเนี่ยเราควรนึกถึงหัวใจตรงนี้นะคะหนึ่งมันไม่ใช่เริ่มต้นเขาไม่ได้บอกตั้งแต่เราอยู่เมืองไทยว่าฉันจะกู้เงินไปให้เธอนะ เขาไม่ได้บอกเพราะเขาฟังคำพูดของคุณอยากได้นู่นนี่นั่นเขาก็ส่งเขาก็ดิ้นรนหาจุดนั้นเพื่อซื้อใจถามจริงๆถ้าเขาไม่รักเราเนี่ย เขาไม่รักคุณเนี่ยเขาคิดจะเป็นหนี้เป็นสินเพื่อจะไปทุ่มคุณเหรอ นะเพื่อนยายเนี่ยบอกเลยทีแรกก็ถอดใจพอมาคุยกับเราเขาก็ดีทุกอย่างแล้วเราก็ถามว่า2 ล้านก็ไม่ได้ไปไหนก็กองอยู่เป็นบ้านหลังหนึ่งของเธอ นะ และสุดท้ายอ่ะชีวิตถ้าเข้าใจกันเปิดใจพูดคุยกันและช่วยกันนะคะ ชีวิตคู่ก็ไปรอด เพราะการทำงานเนาะนี่แหละไม่ว่าผัวไทยผัวฝรั่ง อย่าคิดหวังแต่อยากจะได้เขาเพียงฝ่ายเดียวแรกๆมันอาจจะได้ช่วงโปรโมชั่นและเขาเข้าใจว่าถ้าไม่ซื้อใจด้วยคำว่าเงินของเขาสาวไทยก็ไม่แต่งงานที่จะสละมาอยู่ในต่างประเทศที่ไกลแสนไกลของบ้านตัวเองถูกไหม นี่คือความรักเริ่มต้น ของฝรั่งที่จะต้องซื้อหัวใจด้วยเงินแม้ไม่มีก็ต้องไปกู้มาเพราะรักไม่อยากเสียคุณไปนะคะแล้วก็ไม่กล้าบอกขั้นต้นแต่พอแต่งงานมาแล้วก็ผัวเมียเนาะก็คนคนเดียวกันมาเปิดใจพูดคุยกันเจ้าซีทิ้งได้จางใด เอาพินิจพิจารณาเพื่อนฉันบอกว่าก็เลิกมันไปเลยกลับไปเลย ไม่ต้องไปอยู่ใช้หนี้กับมัน เพื่อนคนนั้นน่ะเห็นแก่ตัวยายขอบอก เธอต้องวัดด้วยตัวเธอเองว่าสิ่งเขาสร้างให้เธอเนี่ย เนาะว่าอะไรบ้าง นะ เธอจะไม่คิดจะมาทำงานเหรออายุก็ยังไม่มาก ให้คิดดูให้ดี ดูนิสัยใจคอกับการที่เขาดูแลเรา ถ้าเขาดูแลเราดีก็คือจบทุกคน นะหนี้สินนะที่เนี้ยมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บว่าเขาจะมาบังคับแบบจ่ายทีเดียวมันก็ทยอยจ่ายไปนานๆเนาะแล้วเราก็มาทำงานเสริมเติมเอาสาวเอ้ยคำว่าเพื่อนน่ะพูดง่ายคำว่าทิ้งนะอย่าลืมว่ากว่าจะได้ผัวฝรั่งน่ะมันก็นะไม่ใช่บุญวาสนาบางคนนี่เดินมาชุบพับได้เลยเราอะกี่ปีกว่าจะหาได้เป็นตัวตนพอได้มาแล้วเราไม่ได้คนรวยถูกเนาะเราไม่ได้คนที่มีเงินแต่เขาก็หาเงินให้กับเราแล้วแก้ไขปัญหาชีวิตทางเมืองไทยให้กับเราพื้นฐานขั้นต้นได้แล้วเราได้ก้าวมาอยู่กับเขาแล้วก็ต้องสานต่อครอบครัวต่อไป คำว่าทิ้งผัวหาผัวใหม่ตอนนี้อยู่ ได้สัญชาติหรือยังมีงานทำหรือเปล่ายืนได้ด้วยตัวขาตัวเองแล้วเหรอ คำว่าออกมาอยู่กับฉันเดี๋ยวฉันจะหาผัวให้ใหม่ ไปอยู่กับคนอื่นคิดว่าจะสบายใจจริงเหรอนะแล้วจะอยู่ได้นานจริงเหรอเขาจะช่วยทุกอย่างจริงเหรอชีวิตคุณอาจจะตกต่ำหนักไปกว่าเดิมก็ได้ แค่สิ่งที่เจอมันไม่ใช่ปัญหา ชีวิตนะยายจ๋ามองว่าไม่ใช่ปัญหากับสิ่งที่สามีบอกว่าฉันกู้เงินไปให้เธอในเมืองไทยเนี่ย เขาก็ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องทำงานจ่ายนะเขาก็บอกเฉยๆแล้วคุณก็ยังมีหน้าที่เรียนอยู่เพิ่งมาใหม่ นะคะ คิดให้ดี หาผัวนะมันหาง่ายแต่จะหาคนที่แบบให้เงินเราแบบเนี้ย จะหาได้ไหม ย้ำถามตัวเองยายจ๋าก็แนะนำได้แค่นี้เนาะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะฝรั่งกู้เงินไปเที่ยวไทยฝรั่ง กู้เงินทุ่มซื้อใจสาวมีอยู่จริงบ้านยายจ๋าพูดมาหลายเคสแล้วก็เพื่อนยายจ๋าที่อยู่เบลเยียมนะคะได้บ้านราคา2 ล้านตั้งแต่ปีแรกที่มาเที่ยว ก่อนที่จะแต่งงานมาอยู่เบลเยียมณปัจจุบันเขาก็มีครอบครัวที่มีความสุขนะคะมีลูกด้วยกันทั้งสองคนมีบ้านเป็นของตัวเองและก็ไปสับสร้างทางเมืองไทย ร่วมกันทั้งสองคนนะคะ อย่างมีความสุขถ้าเราพึงพอใจ ในสิ่งที่เขาทำนับถึงความดีและเงินเราก็หาเพิ่มเติมได้วัดที่อายุ ระหว่างคู่สองคนนะคะแต่ถ้าเราอายุมากเลือกคนแก่มันก็จะไปอีก step นึงเนาะสู้ๆเด้ออ้าวคิดเห็นเป็นยังไงออกความคิดเห็นกันด้วยนะคะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจ